เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านออกมาร่วมรำวงถ้าไม่มีใครออกมารำวงเราจะจัดรอบเดียวเท่านั้นนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย
มากันแล้วครับขนมจีนและของหวานบริการท่านแล้วนะครับ
ขนอแฟนนา ที่รักทำไมไม่โผล่หน้า
ขนมจีนเส้นนิ่มนุ่มนะครับ
ไปหวังใจเจอหน้า
เสร็จแล้วครับขนมจีนของหวานมาแล้วครับ
การปวดปวดใจ เอ้าอยู่ไหนเฮ้ยกันนอแฟนนา ที่รักหรือไปกันนา
ขนมจีนสดๆใหม่ๆจากเตาครับ
เขามีฟอร์มใหญ่
สดทุกวัน
นาบ้านไหนปล่อยให้เงาเฝ้างาน หรือว่า
ของหวานนะครับทานอร่อยชื่นใจชื่นคอ
ตังไม่พอจะห่อของขวัญ ขวัญตาว่าจะมาแต่วันอยู่ด้วย
มากันแล้วนะครับขนมจีนนะครับมากันแล้ว
เอาข้าวครัวอยู่ไหน
ตำส้มตำครับ
แต่หน้า
ทำน้ำยา
ที่รัก
น้ำยาปลาทู
อยากโทร
น้ำยาไก่เขียวหวาน
ว่ามี เศษ
ขนมจีนของเราเส้นใหม่ๆ
มาแซงแง
บริการถึงหน้าบ้านนะครับ
ที่รู้หรือเปล่า
ของหวานอร่อยอร่อย ชื่นใจชื่นคอ ถูกปากคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านแน่นอนนะครับ น้องๆหนูๆ
อยู่ไหนกันน้องแฟนนา ที่รักทำไมไม่โผล่หน้า มา แจกการ์ดไว้หวังชายเจอหน้า ไม่มีแก้วตา มางานบวชปวดใจ อยู่
เอาแวะดูแวะชมกันได้นะครับขนมจีนจากเตาสดๆใหม่ๆ
ที่รักหรือไปงานหน้า
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับขนมจีนดั้งเดิม
เขามีฟอร์มใหญ่ ลืมหน้าบ้านไหนปล่อยให้เงาเฝ้า
ขนมจีนถูกหลักอนามัย
หรือว่าเอาเอาเวลา
สดๆใหม่ๆจากเตามาแล้วครับ
หรือเรื่องตุ้งตังไม่พอจะห่อคอ
แวะมาดูมาชมได้นะครับ
ขวัญตาว่าจะมาแต่วันอยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวอยู่ไหน กันน้องแฟนนะ
ขนมจีนและของหวานครับ
ที่รักยังไม่อยากโชว์
คนละกิโลสองกิโลแวะมาดูเลยนะครับคุณพี่ครับ
เศรษฐี
ขนมจีนมาแล้วจ้านมรุยจ้านมรุยโมไฮ
รู้หรือเปล่า
ข้าวปุ้นเด้อพี่น้องข้าวปุ้น วันนี้นำขนมจีนมาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะครับ ขนมจีนเส้นใหม่ๆ ขนมจีนเส้นนุ่มๆนิ่มๆ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วจ้า ขนมจีนของหวานมาแล้วครับ
ที่เกิดไกลบ่ได้มาจากชาติกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันวอนอะไร อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างขึ้นงอดเด็กออกมา ตอนร้องเพลง
อยากได้ขนมจีนนะครับมาดูมาชมได้เลย ขนมจีนสดๆใหม่ๆจากเตาบริการทุกวันครับ
อย่าบังเว บ่ได้แกล้ง ยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บากลำใจ บ่เคยเปลี่ยนไปละหัวใจนั้นเหนียวอยู่กรุงละหัวใจแห้ง
ขนมจีนของหวานมาแล้วครับ
ผู้สาวลูกเขาเนี่ยยังเป็นใจตัวเองว่าไงไอ้จุกไอ้ไอ้จุกไอ้น้อยเอวบางจะหากว่าไอ้รักมันให้ฉันรายการเปิดเพลงนี่คือเสียงรักของอุตสาหบทเพลง
เอาไว้มาดูมาชมเลยครับคุณพี่คุณน้าคุณอาครับ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายขนมจีนมาแล้ว
เบื่อเมืองกรุงเต็มคนบักคนลวง
ขนมจีนนะครับ ทำน้ำยา ตำส้มตำ
ให้สบายใจเมืองกรุงเมืองฟ้าฟ้าเป็นของหลางไหล อยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลานไม่มีชายใดจะฟังใจหยุดมัน ไม่มีชายใดจะฟังใจหยุดมันขึ้นฮอดเด็กอีสานขึ้นฮอดดอกจาน ลุยลาย
นมรุยมัวเฮ้ยขนมจีนมาแล้วจ้าขนมจีนมาแล้วจ้า ขนมจีนของหวาน ขนมจีนของหวานมาแล้วจ้า
ไอ้ใจจะจุงไอ้น้อยไอ้บ้าจะหากว่าไอ้รับฟังในเจรการเปิดเพลง นี่คือเสียงรักของผู้สาวบ่ได้เพลง นี่คือเสียงรักของผู้สาวบ่ได้เพลงขอฝากเสียงเพลงกลับแดนทุ่ง เบื่อเมืองกรุงเต็มทนกับคนลวง
ขนมจีนมาแล้วจ้าขนมจีนมาแล้ว ขนมเส้นครับ ขนมจีนเส้นสวยๆสดๆใหม่ๆจากเตาพร้อมบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่าน คนละกิโลสองกิโลครับมาดูมาชมเลือกซื้อเลือกหาได้
มัน ไม่มีชายใด
ของหวาน
มัน
หวานชื่นใจชุ่มคอ
ดอกจานทุ่งลุยลาย
ขนมจีนของหวานมาแล้วจ้า เชิญครับแวะดูแวะชมได้ครับเลือกซื้อเลือกหาไว้ทานนะครับ ขนมจีนใส่ส้มตำ ตำซั่วตำซั่ว ตำผสม
เพียงผู้เคียงเก็บดอกไม้รวม
เป็นเมนูรอบเที่ยง
แต่ว่าเรา
เมนูรอบเย็นฮะ
นะไม่สน
น้ำยาไก่น้ำยาปลาทู
พันนะ
พร้อมแล้วขนมจีนพร้อมแล้ว
เราสองจึง
แวะมาซื้อหาได้นะครับขนมจีนนะครับขนมจีนสดๆใหม่ๆจากเตาพร้อมของหวานอร่อยอร่อยมาแล้วครับ
บุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลา ก่อนนะ น้องชาคนดี ก่อนลาน้องชา
เอาแวะมาดูมาชมได้เลยจ้า
ได้ปรา
ซื้อหาไว้คนละกิโลสองกิโลกับขนมจีนเส้นสดๆใหม่ๆครับ
คนดีก่อนพี่จะจากไป อาพี่
ขนมจีนของหวานมากันแล้ว
น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล
ด้านหน้าด้านในครับ
พี่จะอุทิศตน ตน
มาลองดูลองชมกันก่อนนะครับ
อาตราย
สดๆใหม่ๆจากเตากับขนมจีนเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรามากันแล้วครับ
ถ้าพี่พลังไป บุญมีได้เมียนมใหญ่ อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า
ขนมจีนมาแล้วจ้า
นมยาว ใส่
ของหวานมาแล้วจ้า
ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อนขอลางาก่อน แม่อาวรณ์
ขนมจีนเด้อขนมจีนขนมรุยข้าวปุ้นเด้อ ขนมจีนของหวานครับมากันแล้ว สดๆใหม่ๆจากเตา เจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิมมากันแล้วครับขนมจีนของหวานมาแล้วครับ
พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า